เมื่อเรา รับประทาน ปาท่องโก๋ แล้วเราอยากจะร้องเพลง ตามใจแม่ จำไว้ได้นี่คือเราได้ผ่านอัตโนมัติเลยนะเนี่ย ไอ้นี้ดูดีๆ ดูตัวนี้ เฉลิมพลมาลคำ เมื่อเราไปซื้อปาท่องโก๋มา แล้วเราก็ผลิตออกไปให้อาจารย์ดู คล้ายๆกับร้องเพลงหรืออะไรก็ได้ แต่ <coughs> ตัวนี้เราคือได้กินปาท่องโก๋ ทีนี้มันจะไปบวกกับ ไขมันพวกอะไรนะบอกไปเลย ตามใจแม่เจ้าตัดลา ผู้มันเรียกเอามา ผู้มันพระน้อง ใหญ่ โอ้ยคนที่เพิ่นคาดไว้เป็นเคยนั้นมันชาย คนที่ให้หักน้อง ก็หูอยู่น่าเต็มใจ แต่ก็หมดความหมาย พ่อแม่นางเพิ่นสั่ง นั่นละนั่นละการันตีได้ไม่ต้องห่วง แล้วทีนี้ส่งให้อาจารย์